สวัสดีครับพี่น้อง เรื่องร้อนๆเรื่องช็อกๆของวงการหมอลำนั่นก็คือศิลปินที่ประกาศนะครับประกาศลงจากหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรต่อเนื่องกันเลย บอกเลยว่างานนี้นี่ บ่ธรรมดานะครับผิดสังเกตอย่างคักเลยแต่ว่าค่ะเบื้องหน้าเบื้องลึกนี่เรื่องเล่าสิเป็นแบบใดอันนี้แอดมินก็บ่ฮู้บ่ทราบคือกัน แต่ว่าเอามาบอกมาแจ้งข่าวคนแรกนะครับที่ลงไปนั่นก็คือ น้องแบมธนวัฒน์ก่อนประกาศก่อนหมู่เลยสำหรับน้องแบมนี่ขอลาขอลงจาก หมอลำเสียงวิหกก่อนถึงแม้สิไม่อยู่สามปีสี่ปีแล้วก็ขอลาก่อนตอนนั้นก็บ่ทันได้บอกเหตุผลคือคนอื่นเด้แบมก็บอกว่าก็มีแต่ว่ากล่าวขอบคุณต่างๆเส้นทางชีวิตการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับมันก็บ่คือกันคือว่านั่นล่ะในวงการนี้มีขึ้นมีลง แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือน้องแบมก็ไปล่ามาไหว้ ก่อนสิลงก็ไปกราบลาผู้บริหารกราบลาบอดนกบอดนุก ในการล่าลงจากหมอลำเสียงวิหกครั้งนี้ถึงแม้สิเป็นการลงกลางเทอมตอนนั้นกกระแสก็ยังบ่ปานใดแต่ว่าต่อจาก น้องแบมนั่นก็คือศิลปินสาวอีกผู้หนึ่ง น้องหนูฟ้า เออก็เป็นศิลปินอีกผู้หนึ่ง ที่ประกาศลงจากหมอลำเสียงวิหก กะโอ้ยเนาะคือเป็นแบบนี้เนาะคือกลางขั้น สำหรับช็อกที่สุดนั่นก็คือบ่แม่นผู้ใด นั่นก็คือน้องยูกิบอกเลยว่าน้องยูกินี่เป็นเหมือนกับอ่า เป็นจังใดล่ะเขาเอิ้นว่าเป็นจุดเด่น จุดหนึ่งเป็นจุดขายของคณะเออซึ่งเป็นนางเอกสาวเติบโตมาในสายนี้คู่กับบอสนกมาตลอดเล่นน้ำกันมาตลอด สร้าง สีสันนะครับสร้างผลงานการแสดงมากมายบนเวทีเสียงวิหก แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าอันนั้นอันนี้อยู่อันนี้ก็ฮู้อยู่นะครับหรือว่าหลายคนแฟนคลับหลายคนอาจจะฮู้ว่ามีดราม่ามาตลอดในเรื่องจังสันจังสี่บ่เหมาะสมเป็นแฟนกันบ่แบบนั้นแบบนี้ดราม่าจากแฟนคลับนี่ตั้งข้อสังเกตเลย ผมนี่ตั้งข้อสังเกตว่าบางครั้งนี่ คนเฮ็ดให้คนซังกันนี่ก็คือโลกโซเชียลนี่ล่ะ แล้วก็แฟนคลับบางคน แฟนคลับหวังดีก็มี แฟนคลับบ่หวังดีก็มียุจังสั่นยุจังซี่ คือบ่จังสั่นคือบ่แบบนี้ คือบ่เฮ็ดจังสั่นคือบ่เฮ็ดแบบนี้ เป็นจังซี่ละวะ เป็นจังสั่นละวะ ผู้นั้นจังเป็นจังซี่ ผู้นี้จังเป็นจังสั่น บางครั้งเนี่ยโลกของโซเชียลเนี่ย ทุกคนมีโซเชียลในมือ ทุกคนสามารถที่สิไปคอมเมนต์ในคลิปนั้นไปคอมเมนต์ได้เวลาศิลปินเนี่ยไลฟ์สดเนี่ยนกไลฟ์สดยูกิไลฟ์สดหรือว่าคนอื่นไลฟ์สด เข้าไปปั่นป่วนเข้าไปหยังไปแสดงความคิดเห็นไปต่างๆ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอาจสิเฮ็ดให้ศิลปินเนี่ยผิดใจกัน หรือว่าอึดอัดบ่ได้ผิดใจดอกอึดอัด อึดอัดในการทำงาน อันใดจักสิวางตัวแบบใดเฮ็ดแบบนี้ก็ผิดเฮ็ดแบบนี้ก็บ่ถูกใจจังซั่นจังซี่ เลยเกิดความอึดอัดน้องยูกิก็โพสต์ออกมาบอกว่าก็มีความอึดอัดในการทำงาน อันนี้เฮาก็บ่ทราบ ผมก็บ่ทราบคือกันว่ามันเป็นประเด็นใดในเรื่องใดเพราะว่ายูกิก็บ่ทันได้ออกมาชัดเจนออกมาแถลงข่าวออกมาเว้าถึงประเด็นนี้บอสนกก็บ่ทันได้ออกมาเว้าในเรื่องของผู้บริหารของวง แต่ว่าจังใดจังใดนะครับก็ถือว่ามันเป็นวิถีแล้วการวิถีทุกงานทุกหน่วยงานเป็นวิถีของการทำงานที่สิมีอ่าพบมีจากมีลากันไปเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าก็คงความทรงจำดีๆต่อกันไว้ก็บ่ได้ผิดใจกันบ่หยังนะครับ นกก็บอกว่าบ่ได้ผิดใจหยังกับน้องยูกิก็ว่าบ่ได้ผิดใจกันกับพี่ ดังนั้นก็เบิ่งรอลุ้นกันว่า ศิลปินทั้งสามคนว่าว่าสิเป็นน้องแบม หนูฟ้า แล้วก็ยูกิสิไปขึ้นไปสังกัดคณะใดวงใดหรือว่าสิเป็นในรูปแบบใด ส่วนหมอลำเสียงวิหกก็สู้ต่อนะครับ คนที่อยู่ก็สู้ต่อคนที่จากไปก็สู้คือกันเด้บ่แม่นจากไปบ่สู้เด้จากไปก็ต้องไปสู้ไปเริ่มต้นใหม่กับคณะใหม่หรือว่าไปเริ่มต้นกับงานใหม่ๆ คนอยู่ต่อก็ต้องสู้เมื่อคนเก่าจากไปก็ต้องหาคนใหม่เข้ามา ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนสคริปต์มีการต่างๆ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ในวงการนี้บ่ได้โทษผู้ใดนะครับบ่ให้ร้ายผู้ใดแน่นอน เลาะหมอลำนี่เฮาเลาะมาเว้ากันมาคุยกัน ถึงความน่าสิเป็นต่างๆก็ย้อนว่าความอึดอัดความดราม่าต่างๆ ผู้ใดเป็นแฟนคลับหมอลำเสียงวิหกหรือว่าก็อาจสิมิบแมวมิบแมวเพิ่นว่าอาจสิมีมูล หรือว่าอาจสิมีอ่าข้อมูลนะครับ ส่วนนี่บ่ส่วนผมนี่บ่ทันได้มีข้อมูลต่างๆก็คอมเมนต์มาบอกแน่ว่าทิศทางเกิดจากสาเหตุอีหยัง <laughs> เพื่อคนอยากรู้เด้เอออยากรู้คือกันนะครับ ดังนั้นก็วิเคราะห์นี่คือมาแจ้งข่าวมาบอกแต่ว่าเอ่อเป็นกำลังใจนะครับ ที่เฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาบอกเลยบอกว่าเป็นกำลังใจให้คนที่จากไป เป็นกำลังใจให้คนที่อยู่สู้ต่อกันไป เออ สู้ต่อกันไปเป็นกำลังใจให้เรื่อยๆ สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ แต่ว่าคันมีข่าวอีหยังอัปเดตมาใหม่ว่า สาเหตุนั่นสาเหตุนี้หรือว่าแต่ละคนออกมาแถลงข่าวพูดถึงประเด็นนี้ก็สิฟ้าวเอามาอัปเดตให้ฮู้ให้ชมกันสรุปง่ายๆแล้วมีศิลปินสามคนเดี๋ยวนี้ที่ลงจากเสียงวิหกก็คือมีแบมมีนูฟ้าแล้วก็ยูกิ สิมีคนต่อไปบ่อันนี้ก็ต้องถ่าเบิ่งว่าสิมีหรือบ่มีหรือว่า มีเพียงเท่านี้ที่โบกมือลา หมอลำเสียงวิหกอ้าวสู่กันต่อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง